ชั่วโมงที่3นะครับผมตอนนี้บ่าย 3:13 น.อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีศิลปินเข้ามานั่งคุยกับเราในคืนนะฮะและที่ผมบอกไว้ว่าให้ไปฟังเพลงและให้ไปดู MV ไว้ก่อนที่เขาจะมานะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยรับรองว่าคุณจะได้อะไรมากๆจากเพลงนี้แล้วก็ผมชอบมากๆ2สัปดาห์ที่ผ่านมาปล่อยออกมาตอนนี้จะเข้าสู่2ล้านวิวแล้วตอนนี้ขอต้อนรับAUTTA ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เลยฮะเพลงเปิดเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่างมองฟ้านะฮะ
สวัสดีครับ ครับ
แล้วก็มาเพลงนี้ชอบมากๆสุดท้ายแล้วเราจะ
ครับผม
ซิงเกิลนี้ก่อนที่จะเข้าไปคุยถึงเนื้อหาเพลงเดี๋ยวให้AUTTAทักทายแฟนๆชาว Mellow หน่อยครับ
สวัสดีครับชาว Mellow นะครับ วันนี้ เขินมากเลยครับดีใจมากครับแบบเคยมาที่นี่ทีหนึ่งแล้วครับ
หนึ่งทีใช่ไหมฮะตอนนั้นมาซิงเกิลไหนครับผม
ใช่ครับ เพลงที่แล้วเนี่ยแหละครับไม่ว่างมองฟ้าครับ
ไม่ว่างมองฟ้าใช่ไหมฮะตอนนั้นคุยกับใครครับผมเห็นบอกว่าเซ็นไว้แล้วด้วยบนกำแพงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับพี่โด่งครับคุยกับพี่โด่งใช่
อ๋อพี่โด่ง โอ้โหชวนคุยกับพี่โด่งงี้พี่โด่งเขาคุยไปกี่ชั่วโมงครับวันนั้น
<laughs> ก็มันอยู่ครับมันอยู่ครับ
ยาวๆเลยไหม มันอยู่ใช่ไหมครับ
คุยเรื่อยๆเลยครับ
อ่ะก่อนที่จะไปคุยถามก่อนว่าจริงๆแล้วAUTTAทำเพลงออกมาเนี่ยมีลายเส้นไหมว่าเราจะต้องแต่งเพลงให้แบบเป็น feel แบบชีวิต touch คนหรือว่าเป็นสัจธรรมหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
อ๋อจริงๆผมไปเรื่อยเลยครับแบบว่า
ไปเรื่อยเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับที่ปล่อยไปก็จะมีตั้งแต่แบบว่าโอ้โหหวานซึ้งโรแมนติก
อืม
รักแบบเทพนิยายเลยมีแบบพ่อแง่แม่งอนมีแบบ มันๆฮิปฮอปเลยโยกโยกเทินเทิน
ทุก mood อารมณ์
มีหมดครับ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ที่คนเราจะรู้สึกได้คนเราจะมีชีวิตว่าแบบทุกคนมันจะมีรสชาติในชีวิตเคยเจอ feeling นั้นอารมณ์นี้เรื่องราวแบบนี้เรื่องราวแบบนั้นใช่ไหมครับมาถึงคิวเพลงนี้ครับผมสุดท้ายแล้วเราจะมันหมายถึงอะไรครับ
ใช่ใช่ หลายๆแบบครับใช่ ครับ สุดท้ายแล้วเราจะจริงๆช่วงที่แข่ง The Rapper อะครับผมทำเพลงแบบ
ครับ
feel เนี้ยเยอะครับแต่ว่าพอเสร็จจากรายการมาแทบไม่ได้ทำแบบนี้เลยครับแทบไม่ได้ทำเพลงที่แบบพูดเรื่อง
อืม
ความลึกซึ้งของชีวิตหรือสัจธรรมอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
ทีนี้เหมือนผมไปดูนันเน็ก EP หนึ่งมาครับ
ครับ
เป็นรายการอย่าหาว่านาสอนนะครับอันนี้พูดได้เนาะ
อืม เฮ้ยพูดได้ครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบมากๆครับเป็นคอนเซปต์รายการที่น้าทำได้ดีมากๆแล้วก็ต้องเป็นน้าเน็กนี่แหละจะเป็นใครก็ไม่รู้แบบเรื่องเข้ามาแล้วแบบจะสอนออกไปโดยที่แบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงว่ะ
<laughs> ได้ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ใช่ครับ ใช่แบบเขาแบบตอบโต้กับเรื่องได้ดีนะครับแล้ว
อืม ครับ
เหมือนมี EP หนึ่งครับแบบเขาบอกว่า มีคนโทรเข้าไปครับ
อืม
แล้วก็บอกว่านะครับวันนี้วันเกิดผมแบบ Happy Birthday ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะก็
ดูเหมือนจะไม่มีอะไร
ใช่ก็ Happy Birthday แล้วพอ นะครับผมขออีกอย่างหนึ่งคือ วันที่วันเกิดผมเนี่ยแม่ผมเสีย
อ
แล้วผมแบบ
ืม
อยาก อยากลืมให้ได้อยากข้ามผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้แบบเหมือนนันเน็กก็เลยบอกว่าเอ้ย เราก็แบบเคยเสียพ่อไปเหมือนกันนะเน็กก็เคยเสียพ่อไปแล้ว
อืม
ก็เลยแนะนำว่าช่วงเวลาเนี้ย ไม่ต้องพยายามลืมมันหรอกเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะลืมจริงๆนะ
อืม
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะลืมจริง
ปลายทางของชีวิตคนเราอ่ะมันจะต้องลืมทุกอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ๆใช่ครับเขาบอกว่านั่นในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้อัดโทรศัพท์แบบโทรศัพท์มันยังไม่มีวิดีโออ่ะ อัด ไม่ได้อัดคลิปพ่อไว้
ครับ
ก็ไม่ได้ยินเสียงแล้ว แล้วก็เสื้อที่เก็บไว้เป็นเสื้อพ่อฮะ พอไปดมทุกวันเนี้ยไม่มีกลิ่นแล้วไม่มีกลิ่นความเป็นพ่อเหลืออยู่แล้วจำเสียงจำลักษณะท่าทางแทบไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยแบบผมว่าโอ้เออว่ะจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องรีบร้อนในการลืมขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันลืมเอง
วันนี้รายละเอียดในสิ่งที่มันเจ็บปวดแล้วกันที่เราอยากลืมมันยังคงชัดเจนอยู่แต่เดี๋ยววันหนึ่งเชื่อเลยครับเวลามันจะเป็นตัวค่อยๆบั่นทอนหรือตัดความทรงจำพวกนี้ออกไปทีละน้อย
ประมาณนั้น ใช่ ใช่ครับ
ทีละน้อยทีละน้อยเราจะอยู่กับมันได้แต่สุดท้ายแล้ว ปลายทางมันจะลืมจริงๆถ้าเราจะต้องนอนลงไปหลับลงไปตาม MV ที่ใครได้เห็นนะฮะแต่ว่าระหว่างนั้นอยู่กับมันไปและใช้ชีวิตกับมันไป
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสัจธรรมที่ว่ามันเกิดแก่เจ็บตายนะ
ครับ
เจอมีพบก็ต้องมีจากอะไรพวกนี้นะฮะ
ประมาณนั้นครับ
ก็ถือว่าเล่าได้โหดมากๆAUTTAแต่งเพลงนี้เองคนเดียวเลยไหมครับ
ช่วง verse ที่เป็นแรปกับท่อนฮุกเป็นผมเขียนครับแต่ว่าท่อน
ครับ
bridge ผมให้โจทย์พี่เล็กไปเขียนเองครับ
อันนี้เป็นการทำงานของAUTTAกับ
ใช่
Greasy Cafe เลยกันทั้งหมดเลยครั้งแรกไหมฮะ
ใช่ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกแต่ว่าตัวผมเองเคยหยิบเพลงที่พี่เล็ก featuring กับ Tattoo Color
ครับ
ไปใช้ในการแข่งในรายการ The Rapper ครับ
อ๋อเคยหยิบเพลงพี่เล็กมาแล้วทีหนึ่ง
ใช่ครับเพลงอยากรู้เสมอมาครับก็เลยแบบชื่นแต่จริงๆชื่นชอบพี่เล็กกับ Tattoo มานานมากแล้วครับตั้งแต่เด็ก
ครับ ทำไมเพลงนี้ถึงต้องเป็นพี่เล็กครับซึ่งผมอ่ะเอาเป็นคนฟังคนหนึ่งเข้าไปฟังแล้วแบบรู้สึกว่ารายละเอียด detail หรือเคมีอ่ะในการแบบร้องน้ำเสียงหรือเนื้อหาของเพลงมันถูกต้องมากๆมันแบบเฮ้ยเนี่ยแหละต้องพี่เล็กแหละถ่ายทอดแบบ feeling แบบนี้ออกมาได้ touch คนมากๆ
คือจริงๆอย่างแรกที่รู้สึกคือ พี่เล็กเขามีลักษณะเคมีของความแบบrelease ครับ resolve บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเออใช่ว่ะแบบนี้นี่ว่ะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอย่างเช่นไอตอนเพลงอยากรู้เสมอมาที่ทำกับแทททูอะครับ
ฮะ
มันก็จะมีท่อนที่เป็นพี่รัตซี่ร้องแบบ อยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมเธอถึงทิ้งเราไปอะไรประมาณนะครับพี่เล็กก็บอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละน้องเอ้ยแบบว่าเนื้อหามันประมาณนั้นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเพลงเนี้ยเราอยากแทนท่อนเราด้วยความแบบ
อืม
ไม่เข้าใจความอัดอั้นความแบบ คับแค้นบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วพี่เล็กก็เข้ามาบอกว่าแต่สุดท้ายมันก็จะลืมนะอะไรเงี้ยเข้ามาเตือนสติเราอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมนะครับการทำงานกับพี่เล็กพอเราเคยชื่นชอบพี่เล็กแล้วเอาเพลงของเขาไปร้องในการประกวดตอนนั้นแล้วพอมาทำงานด้วยกันจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โหพี่เล็ก น่ารักมากครับแบบผิดจากที่คาดไว้ครับตอนแรกนึกว่า
คาดไว้ตอนแรกยังไงครับ
คือพี่เล็กต้องแบบขรึมๆแบบ ก่อนพี่ว่าอะไรเงี้ยแบบ
ลุกพี่เล็กอะเนอะ
คือต้องแบบเออ แบบนี้ไม่น่าได้นะก่อนอะไรเงี้ยแบบคือคิดว่าแบบพี่เล็กต้องตึงๆหน่อยครับ
เออ
แต่ว่าอู้จริงๆไม่ใช่เลยครับแบบว่า
เป็นยังไงครับพี่เล็ก
<laughs> น่ารักเลยครับแบบชวนผมแรปฟรีสไตล์อย่างเดียวเลยครับแบบแรปสดแบบ
อืม
ก่อนก็มาว่ะก่อนก็มาโยอะไรเงี้ยแบบ
ผิดคาดคือเราไม่ได้คิดภาพนี้ไว้ในหัว
<laughs> ผิดคาดครับ ไม่มีครับ
ว่าพี่เล็กจะออกมาเป็นบุคลิกแบบนี้หรือว่าจะคุยแบบนี้กับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแบบมาแรปกับเราไม่ใช่เลย
นี่พอAUTTAพูดอย่างงี้ผมก็รู้สึกว่าเออผมอยากเห็นแล้วเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปดูคอนเสิร์ตพี่เล็กผมร้องไห้
โอ้
เพลงของพี่เล็กแบบหลายๆเพลงที่ร้องตามแล้วก็ร้องไห้กลางเพลงคือรู้สึกแบบมันมีเหมือนมวลอะไรมันก้อนมันดันขึ้นมา
โหมัน จริงครับ
แต่ก็นึกไม่ออกจริงๆว่าพี่เล็กเป็นแบบเมื่อกี้คือยังไงนะครับ <laughs> เวลาทำงานแล้วคือไม่ได้ส่งพลังเหมือนตอนที่แกร้องเพลงออกมาแบบนั้นเป็นพลังมุ้งมิ้งอีกแบบนึงเงี้ยเหรอฮะ
<laughs> โห โห ต้องเจอเองครับพี่ <laughs> ต้องเจอเองครับแบบน่ารักมากครับ
ต้องเจอเองอะครับ เออโอเค
แบบว่า คิมิโนโตะเลยครับ
ถือว่า คิมิโนโตะเลยเหรอครับ
<laughs> แบบสุดๆครับ
ใช้คำนั้นเลยเหรอฮะโอ้นึกหน้าพี่เล็กไม่ออกนะฮะถ้าพี่เล็กจะใช้คำว่าพี่เล็กไม่มีนิสัยคิมิโนโตะอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับ <laughs> น่ารักมากครับจริง
เออ ขั้นตอนการทำเพลงเพลงนี้นานแค่ไหนครับ
โหจริงๆ จริงๆระหว่างทางมันไม่นานขนาดนั้นครับสิ่งช่วงเวลาที่ทำจริงๆอ่ะแต่ว่าตอนที่เริ่มโปรเจกต์อ่ะประมาณ2ปีครึ่งได้แล้วครับเกือบ3 ปี
อืม ครับ
ก็คือผมเริ่มจากอันเนี้ยแหละครับใช่ครับ
เพลงนี้เหรอฮะ 2 ปีครึ่งถึง3 ปี
ประมาณนั้นครับเขียนถูกเขียนไว้นานมากแล้วครับแล้ว
อ๋อเขียนจบไว้นานแล้ว
ใช่ครับแต่เขียนแค่ท่อนฮุกครับแล้วก็เขียนแค่ท่อนฮุกแล้วก็เหมือน
อืม
ส่งไปให้พี่เล็กฟังครับแล้วก็โอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราลุยกันแต่ว่าไม่ได้เริ่มทำสักทีเพราะมันติดช่วงโควิดแล้วก็ติดช่วงที่พี่เล็กเดินทางไปต่างจังหวัดนานๆนะครับ
อืม ครับ
เราก็เลยห่างหายกันไปแล้วค่อยรื้อกลับมาทำอีกทีช่วงที่ผ่านมา
เวลาประจวบเหมาะ
ประจวบเหมาะพอดีครับ
ใช้เวลาที่มันแบบโอเคตรงนี้แหละได้แล้ว
ใช่
เราเวลาเราได้สถานการณ์ได้พี่เล็กว่างค่อยมาเจอกัน
แล้วก็ลุยกันใช่ครับ
อ่า คือผมอะสัมภาษณ์ศิลปินหลายๆคนวิธีการแต่งเพลงหรือการทำงานจะค่อนข้างแตกต่างกันมากโดยสิ้นเชิงผมใช้คำนี้ดีกว่าแล้วแต่ลายเส้นใครหรือว่าแล้วแต่อย่างที่บอกโอกาสความเหมาะสมแบบจังหวะเวลาแต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่เคยเขาบอกว่าเพลงบางเพลงถ้าถูกแต่งไว้นานแล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วเราไปรื้ออันนั้นกลับมาทำใหม่มูดบางทีมันจะไม่ได้เหมือนอย่างที่เราอยากได้ตอนแรกอันนี้เกี่ยวไหมสำหรับAUTTA
อ๋อ โหแต่อันนี้จริงครับแต่ว่าผมว่าสำหรับเพลงนี้คือดี
อืม ดีที่มันใช้เวลาผ่านไป
ผมว่า ดีที่มันถูกบ่มแบบนั้นครับผมรู้สึกว่าบางเพลงมันต้องการความสดอะเหมือนแบบเราแบบ
อืม ครับ
ซาชิมิอะพี่แบบว่า
อาๆๆอะฮะ
เอ้ยต้องดิบๆเลยเว้ยต้องกินอย่างนี้เลยแต่ว่าบางเพลงมันเหมือนแบบ
Okay.
ไวน์อะมันต้องแบบว่าบ่มหน่อยใช่ครับ
บ่มบ่มไว้เหมือนเนื้อ dry age ที่ว่าประมาณนี้
อาเป็น dry age ครับซึ่งผมว่าเพลงนี้เป็นหนึ่งในนั้นคือตอนที่ผมเริ่มเขียนอันเนี้ยผมรู้สึกแค่ว่าแบบ
อืม
อยากเขียนให้มันเศร้าอ่ะอยากเขียนให้มันแบบดิ่งว่ะอะไรเงี้ยแต่พอผ่านไป2ปีแล้วผมค่อยมาแต่ง verse อะครับอู้มันไม่ใช่เลยผมไม่ใช่คนคนนั้นอีกแล้วอะที่แบบ
อืม อืม
เฮ้ยต้องเขียนให้คนเศร้าเว้ยมันไม่ใช่มัน
อืม
แต่เขียนให้คนเข้าใจว่า อ๋อเรากำลังคิดแบบนี้นะเรากำลังเจออะไรอยู่เรากำลังตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
มากกว่า
ครับ
ประมาณนั้นครับเหมือนว่า ความคิดความรู้มันค่อยๆโตตามเพลงตามวัยอะครับ
อืมอันนี้มันก็จริงนะมันเติบโตไปตามศิลปินที่ทำงานเพลงนั้นตัวเพลงแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละซิงเกิลที่ออกมาไทม์ไลน์ที่ปล่อยออกมามันก็จะเปลี่ยนไปตามตัวศิลปินในวันนั้นณวันนั้นไป
แล้วมัน ครับ ใช่ครับ
อืมในเพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วอะตาคิดว่าอยากเล่าเรื่องที่มันเป็นสัจธรรมของชีวิตหรือเอาไปเปรียบเทียบเปรียบเปรยกับอะไรบ้างครับ
เออ จริงๆ จริงๆตอนแรกแบบว่า เลือกไว้หลายวิธีมากครับ
อืม
ตอนแรกอยากเขียนเป็นเรื่องแบบ นันเน็กเขาจะมีน้ำส้มที่แบบ พ่อดื่มวันสุดท้ายก่อนเสียอะไรเงี้ยแล้วเขาเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม ครับ
แล้วเวลาเขาคิดถึงพ่อเนี่ยจะเอาออกมาอังหน้า
อื้อฮือ
ใช่เพื่อให้ รู้สึกถึงพ่ออะไรเงี้ยครับตอนแรกจะไปเขียนแบบนั้นดีไหมอะไรเงี้ยก็เป็น
อืม
option หนึ่งครับแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่า เออเลือกเป็นวิธีที่พูดรวมๆดีกว่า
อืม
ไม่ได้เจาะจงจนเกินไปแต่ยังทำให้ได้มวลความรู้สึกที่มันดันขึ้นมาแบบเดิม
ครับ
ใช่แบบนั้นมากกว่าครับ
อืม โอเคพอมาในเห็นถ้าใครได้ดู MV ที่ผมบอกไปว่านอกจากเพลงจะโหดแล้ว MV ที่เป็นตัวเล่าเรื่องเนี่ยก็โหดกว่าสื่อสารค่อนข้างได้ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นแต่ให้ไปคิด
<laughs> ครับ ครับ
ให้แล้วแต่ไปคิดไอ้ก้อน MV นี้คือได้มีการคุยกันไหมครับว่าจะเดินเส้นเรื่องประมาณนี้
มีครับมีครับแต่ผู้กำกับเนี่ยพอดีประจวบเหมาะว่าผู้กำกับเขาสูญเสีย มีการสูญเสียเหมือนกันครับแล้วก็ เหมือนเขาก็ต้องไปบวชหน้าไฟเหมือนกันแล้วพอกลับมาปุ๊บได้งานนี้เลยก็เลยแบบโหความรู้สึกมันยังสดมันยังชัดเจนอยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็เสนอไอเดียเรื่องนี้มาครับ
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งเป็นประมาณนี้ตั้งแต่แรกเลยที่เขาเสนอมา
อืมผมชอบการแทนด้วยกันที่ว่าตอนแรกเราคิดว่าตัวเดินเรื่องเนี่ยจะแบบเศร้าที่สูญเสียภรรยาไป
อ่าใช่ครับ
แล้วก็อยู่ดีมาพลิกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือตัวเขาเองด้วย
คือตัวเขาเอง ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถจะกอดคนที่จากไปแล้วแบบนี้ได้แต่ยังคงเป็นเหมือนเป็นความรู้สึกของเขาอยู่
อืม ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นก้อนมวลความรู้สึกที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนไปดู MV เพลงนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในคอมเมนต์ MV เข้าไปไล่ดูส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ฟังและดู
ครับ
MV เนี่ยจะเข้ามาเขียนเรื่องราวของตัวเองกลับมาได้เข้าไปอ่านได้
ใช่ โห
เป็นไงบ้างครับ
อ่านครับได้อ่านตลอดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเออแปลว่าเพลงมันทำงานกับคนหลายๆแบบนั่นแหละแบบ
อืม
ไม่ว่าคนนั้นจะเจอการสูญเสียการจากลาหรือว่า มีการเริ่มต้นใหม่กับใครอะไรเงี้ยผมว่ามัน สามารถ relate ได้หมดสามารถ รับรู้ความรู้สึกได้หมดเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆ เป็นจุดที่ผู้กำกับเขาอยากให้เกิดขึ้นด้วยนะครับจริงๆแล้วไอการกอดลาหรืออะไรแบบที่ใน
ครับ
MV อ่ะ ที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้ามากอดลาทุกคนในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่อืม
มันแปลว่า ถ้าเรารู้ว่าสุดท้ายแล้ว เราจะลืมเพราะฉะนั้นทำไอ้ช่วงเวลาที่จำได้ให้ดีที่สุด
ดีกว่า
จะได้ ใช่เพราะเราไม่มีทางกอดได้
อืมพอถึงวันนั้นแล้วจะมานั่งคิดอยู่แค่คำว่าวันนั้นน่าจะ วันนี้น่าจะอะไรมันไม่ได้อะนะมันทำไปเลยดีกว่านะครับคนเรามันก็อย่างที่บอกไว้แต่เพลงนี้เนี่ยผมเป็นอีกหนึ่งคนแล้วกันที่ทัชผมมากแล้วก็รู้สึกว่าAUTTAถ่ายทอดได้ดีมากทำออกมาได้ดีจริงๆครับผม
มันไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงสำหรับการปล่อยออกมา2อาทิตย์ แล้วกำลังจะเข้าสู่2ล้านซึ่งก็ตีไว้คืออาทิตย์ละล้านเลย
โอ้ ก็จริงๆถือว่าเป็นตัวเลขที่ตกใจเหมือนกันครับแบบก็เกินคาดเหมือนเดิมครับเพราะว่า เอาจริงๆพวกทุกเพลงที่ผมทำอะครับผมจะสนองตัวเองไว้ก่อนครับหมายความว่าพูดเรื่องที่เราอยากพูดไม่ได้คิดว่าเอ้ยคนอื่นจะต้องมารู้สึกอะไรหรือว่า
อืม
มาสัมผัสอะไรกับเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันได้การตอบรับที่ดีก็ดีใจมากครับที่ส่งสื่อสารไปได้ครับ
ครับ ครับผมนอกจากเนื้อเพลงที่ค่อนข้างโอเคและดีมากๆแล้วทำนองก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันเป็นเหมือนลายเส้นของAUTTAเองเคาะบีททำนองเองด้วยหรือเปล่าครับทั้งหมดเลย
อ๋อถ้าเป็นพวกเมโลดี้ เลือกเองครับใช่แต่ว่าช่วงท่อน
อืม
bridge ก็เป็นของพี่เล็กหมดเลยนะครับ
อืม
คือไกด์ไปเหมือนกันนะครับแต่พี่เล็กแกซัดใหม่หมดเลยครับ
อืมใส่มาเต็มข้อเหมือนกัน
ใส่มาเต็มเลยครับแล้วพี่เล็กเขียนวันเดียวครับ วันเดียวเสร็จ
เนี่ยที่ผมบอกว่าผมสัมภาษณ์ศิลปินหลายคนก็จะแบบบางคนก็จะใช้เวลาการทำเพลงนานบางคนก็บอก1วันเสร็จบางคนแต่งเพลงนี้15นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับของพี่เล็กวันเดียวครับท่อน bridge ที่ได้ฟังกันนี้ส่วนของผมก็ท่อนฮุกก็
อืม
ประมาณนั้นครับ15นาทีเสร็จเหมือนกันครับเพราะว่า
ประมาณ15นาทีเหมือนกัน เมื่อตอน2ปีที่แล้วที่ท่อนฮุกที่คิดขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า มึนครับ
มัน
มึนเมา
มึนอ๋อเขาเรียกว่า
มึนเมา
มูดอารมณ์
<laughs> มูดมันกำลังได้ครับ
มันพาว่ามันพาได้งานนะฮะ
ใช่ครับ
งานมันก็จะออกมาตามมูดนั้น
ก็ มันก็งานไวครับ
งานไวอยู่นะครับผมเอาละฮะใครที่ได้ฟังเพลงนี้และชื่นชอบส่งหัวใจส่งดาวมาให้ได้นะครับผมแล้วก็ถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับ
ใช่ครับ ครับ
ผลงานที่ออกไป ไม่ต้องถามคนอื่นเอาแค่ตัวเราเองแบบ
อ๋อ
พอใจกับมันไหม
โอ้ผมจริงๆผมคิดว่าทุกงานที่ได้ปล่อยออกไปคือผมพอใจสุดแล้วล่ะครับหมายความว่า มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่ผมทำอยู่เนี่ยผมถึงจะยอมปล่อยออกไปอะครับ
ครับ อืม
ใช่เพราะเราเป็นคนคิดมากมากเลยครับว่า
ครับ
เพลงนี้มีบกพร่องตรงไหนไหมอะไรเงี้ยผมจะแบบกรองแล้วกรองอีกครับใช่เพราะงั้นถ้าออกไปก็คือแบบเราตั้งใจเต็มที่สุดๆแล้วกับอันนี้
อืม ทุกงานคือ masterpiece ที่ปล่อยออกไปในแต่ละเพลงก็คือปล่อยสุดแล้วแล้วก็จะทำแบบเหมือนอย่างที่AUTTAบอกว่ามันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆตามตัวเราไปเรื่อยๆตามประสบการณ์ที่เราเจอถูกไหมครับมองปลายทางหรือเป้าหมายดีกว่าไม่ต้องปลายทางเป้าหมายของการเป็นศิลปินของAUTTAไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ โหถ้า
ใหญ่ไปไหมคำถามนี้มันใหญ่ไปไหม
โห ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ครับพี่
<laughs> แล้วอยากรู้ว่าแบบเป้าหมายต่อไปก็ได้ไม่ต้องเป็นแบบยิ่งใหญ่ที่สุด
อ๋อแต่ถ้าเอาเป้าหมายต่อไปคือทำอัลบั้มให้เสร็จครับที่ใกล้ที่สุดเลย <laughs> เพราะว่าโดนค่ายทวงแล้วทวงอีกครับ
อ่า อ๋อทำอัลบั้มให้สำเร็จ
คือแบบว่าผมแบบเป็นคนอย่างเงี้ยครับแบบว่าเอ้ยเพลงนี้มันยังไม่สุดด้วยใส่สุดไปอีกเอาสุดอีกแล้วก็มันจะเสร็จแต่ละเพลงมันก็เลยแบบช้านิดหนึ่งครับ
เออเออ อืม
เราก็จะคิดวนคิดแล้วคิดอีกครับก็ใช้เวลานิดหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป้าหมายระยะสั้นที่สุด
ครับผม
ก็คือทำบั้มครับ
ฮะไหนๆAUTTAก็มาแล้วสิ่งที่ผมอยากเห็นนะฮะสดๆก็คือแบบแรปให้ผมฟังสักแบบสักท่อนได้ไหม
โห โห
ดื่มน้ำก่อนเลยฮะดื่มน้ำแล้วโห
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวอะแบบสั้นๆเล็กๆก็ได้ฮะ
เอาท่อนไหนนะครับ
แล้วแต่เลยครับได้หมดเลยผมมาฟังท่อนไหนก็ได้เลยเพราะผมเป็นผู้เสพที่อิ่มเอมแน่นอนถ้าเกิดว่าได้ฟัง
หรือว่าเพลงนี้ดีไหมครับ
ได้ครับได้เลย
สุดท้ายแล้วเราจะลืมทุกคำตอบลืมทุกคนที่รออยู่สุดท้ายแล้วเราจะลืมความอุ่นจากการกอดลืมรสชาติจากการจูบสุดท้ายแล้วเราจะลืมทุกคำปลอบลืมทุกคำขู่ลืมว่าเราเป็นแค่คนกระจอกที่พร่ำบอกให้เวลาหยุด สุดท้ายแล้วเราจะลืมคนที่ควรลืมและยังสึกลืมคนที่ควรจำลืมเรื่องที่ละเลยมาตลอดเวลาแต่รู้ตัวตลอดเวลาว่าควรทำลืมคนที่เราเบนหน้าหนีแล้วรู้ตัวอีกทีว่าควรฟังสุดท้ายแล้วเราจะลืมทั้งคนที่เยินยอเราแล้วพออีกวูบเดียวเดินไม่นานเกินรอก็ลืมคนที่เกลียดเราสักเข้ากระดูกดำลืมเพลงที่เคยชอบฟังลืมหนังที่เคยชอบดูลืมคนใจร้ายที่ตอนสุดท้ายมันก็ไม่ชอบกูสุดท้ายแล้วเราจะลืมความทรมานการร้องไห้น้ำตาที่ซับรวมไปถึงลืมสิ่งดีๆที่เคยได้รับยังอยากจะยืนยันคำเดิมจริงๆหรือเปล่าถ้าสุดท้ายแล้วเราได้ลืมสิ่งที่อยากจะลืมเมื่อความทรงจำมันหมดเวลาให้ยืมเธออยากจะคืนจริงๆหรือเปล่าอยากจะลืมจริงๆหรือเปล่าหรืออยากลืมแค่เป็นครั้งเป็นคราวหรือเปล่าความทรงจำแสนสั้นชีวิตมันก็สั้นไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เมื่อพ้นผ่านข้ามคืนการลืมคือจุดเริ่มต้นของการจำครั้งใหม่สิ่งที่น่ายินดีของความทรงจำคือยังจำได้ว่าเคยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันคือมึงจดจำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห สุดยอดฮะ ผมบอกตรงว่าผมอยากจะพาตาไปทำ
ครับ
TC scan ครับ แล้วฝานเป็นชิ้นๆว่าเฮ้ยข้างในอ่ะข้างในมันมีอะไรอยู่อ่ะทำไมถึง มัน อันนี้ถามก่อนว่าคนที่แต่งเพลงและแรปแล้วก็ใช้คำที่มันต่อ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 กันแบบเกินจังหวะหายใจเนี่ยต้องเป็นคนเรียนภาษาไทยเก่งด้วยไหมครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นนั่งคุยกับเพื่อนอยู่หลังห้องก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนขนาดนั้น
<laughs> แต่ ก็ไม่ค่อยครับแต่ว่าก็เรียนชอบเรียนภาษาไทยครับ
อืม
ชอบมากครับ
เพราะว่าคำพูดแต่ละคำที่มันเอามาเชื่อมกันหรือมันสัมผัสกันหรือมันอะไรอย่างเงี้ย คือมันขึ้นมาในหัวยังไงอะครับตอนคิดอะ
เออ
อธิบายมาเป็นคำพูดได้ไหมฮะหรือไม่งั้นผมจะพาไปทำ TC สแกนแล้วนะฮะแล้วแบบฉายเป็นภาพให้คนดู
<laughs> จริงจริงๆมันส่วนใหญ่มันขึ้นมาเองครับแต่ว่าผมจะนึกภาพเป็นบรรยากาศว่าแบบ
อืม
อย่างไอแบบอยากจะลืมจริงๆหรือเปล่าหรืออยากลืมแค่เป็นครั้งเป็นคราวหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมนึกภาพแบบเหมือนหนังที่เราเคยดูอะครับ
อืม จำเป็นภาพทุกอย่างเป็นภาพเป็นเหมือนสไลด์ชึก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 มาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็จะเป็นหนังเรื่องแบบ Eternal Sunshine of the Spotless Mind เงี้ยครับ
อื ม ครับ
แล้วเหมือนตัวเอกเขาพยายามอยากลืมแฟนเก่าเขาเขาเลยไปทำ CT สแกนลบความจำอะไรประมาณนั้นนะครับ
<laughs>
ผมก็เลยแบบอ๋อลืมเพลงที่เคยชอบฟังลืมหนังที่เคยชอบดูลืมคนใจร้ายที่ตอนสุดท้ายแม่งก็ไม่ชอบกูประมาณนี้ครับก็เอาเรื่องนั้นมาเขียน
อืม อ่าสุดยอดมากครับผม
ใช่
มาฮะให้AUTTAฝากหรือว่าอยากพูดอะไรกับแฟนเพลงของAUTTAเองแล้วก็แฟนๆของ Mellow หน่อยครับผม
ครับก็ เพลงสุดท้ายแล้วเราจะนะครับปล่อยแล้ววันนี้ทุกช่องทางครับทุกสตรีมมิ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าไปสัมผัสกับทุกๆคนได้ไม่ยากนะครับเพราะว่า เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะต้องแบบ ผ่านอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการจำการเริ่มต้นใหม่การลืมการสูญเสียการจากลาต่างๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยแล้วก็ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า ต้องการคนปลอบประโลมหรือว่าต้องการเพื่อนเยียวยานะครับเพลงนี้เป็นเพื่อนคุณได้อย่างแน่นอนแล้วก็ อยากให้ลองได้ฟังกันดูครับ
ครับผมซิงเกิลต่อไปรออีกนานแค่ไหนครับผม
ก็จริงๆจริงๆผมเสร็จสต็อกไว้2-3เพลงนะครับก็
สต็อกมีของในคลังแล้วด้วยถูกไหม
มีสต็อกอยู่ มีอยู่ครับมีอยู่ครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะปล่อยออกมาทีเดียวพร้อมอัลบั้มแบบเป็นพืชไปเลยไหมครับ
นอกจากว่าค่ายเขาจะตามหรือที่มาปล่อยได้แล้วเต็มอัลบั้มไปแล้วอ๋อโอเค
ใช่ใช่ แบบนั้นครับขึ้นอยู่กับ
แบบนั้นนะ
deadline ครับ
โอเคครับผมแล้วถ้าสมมุติผมสมมุติให้สมมุติเพลงนี้เนี่ย2สัปดาห์2ล้านนะผมตีไปเลย ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะแตะ10ล้านภายใน1เดือนไหม หรือว่าไม่ได้คาดหวังไว้
โห จริงๆจริงๆไม่เคยคิดเรื่องวิวเรื่องพวกนี้เลยครับ
ถ้าสมมุติไปแตะ10ล้านภายใน1เดือนจะมี congratulation หรือตอบแทนแฟนๆอะไรไหมครับ
โหก็ต้องขึ้นอยู่กับค่ายครับแต่คิดว่ามี
ขึ้นอยู่กับค่ายมีแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับ มีอะไรที่อยากทำเยอะแยะเลยครับอาจจะให้พี่เล็กมาแรปแทน
ไอ้
เฮ้ยผมอยากทำมากเลยแบบพี่เล็กมา
เนี่ยหลังจากเนี้ยถ้าผมไปเจอพี่เล็กอ่ะผมจะเอาคำพูดAUTTAเข้ามาในหัวว่าจริงๆแล้วพี่เล็กเป็นคิมิโนโตะจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะต้องไปดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับAUTTA
โห
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฝากช่องทางหน่อยครับผมติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็Facebook AUTTA ครับ Official ยับครับแล้วก็ IG อัตกรครับแล้วก็ YouTube Channel AUTTA แล้วก็ยับ ครับผม
โอเค นะครับไปดูกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะถ้าชื่นชอบเพลงไหนของAUTTAนะครับก็ขอมาได้ที่ Mellow นะครับหรือช่องทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับเพลงเก่าเพลงใหม่จัดได้เต็มหมดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเพลงนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมสุดท้ายแล้วเราจะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคฮะ
Idol Playroom ช่วงรีวิวไอดอล